โค้ชไปไหนมาครับเนี่ย
วิ่งหนีหมามาพี่โอ้โหตรงนู้นน่ะเป็นฝูงเลยอะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Swim Bike Run Talk นะครับ รายการดีๆสำหรับคนที่รักการว่ายปั่นวิ่ง โดยที่เราจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ให้กับคุณได้สนุกกับการออกกำลังกายได้ทุกวันครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงเรื่องการฝึกซ้อม fartlek training นะครับ วิ่งช้าหรือฝึกซ้อมช้าสลับเร็วยังไงนะครับ เราลองไปติดตามกันครับ
โค้ชไปไหน
Fartlek คือการฝึกซ้อมความเร็วอดทนแบบธรรมดาที่เป็นธรรมชาติ ไม่ได้มีรูปแบบตายตัว เปลี่ยนจังหวะช้าสลับเร็ว อารมณ์แบบ fast สลับ moderate แบบไม่หยุดนิ่งขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่คุณกำหนด บางตำรากำหนดความเข้มข้นและระยะการฟื้นตัวที่ชัดเจนลงไปก็ไม่ถือว่าผิดกติกาอะไร ถ้ามันจะส่งผลให้คุณมีสมรรถนะที่สูงขึ้น การฝึกซ้อมในรูปแบบนี้นักกีฬาประเภท sport endurance จะนิยมทำกันมากๆ ถ้าจะพูดถึงเรื่องของรูปแบบ fartlek ที่นิยมซ้อมกันก็มีหลากหลายครับ ผมจะยกตัวอย่างการฝึกซ้อมจักรยานแบบง่ายๆ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ให้นึกถึงการขี่จักรยานเป็นกลุ่ม แล้วมีการทำเกมแบบ road race มีจักรยานคันหนึ่ง sprint ออกไปจากกลุ่มประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ วินาที แล้วกลับเข้ามาที่กลุ่ม ซึ่งเราจะสังเกตความเหนื่อยของเราได้เลยว่าจะอยู่ในระดับ moderate ในช่วงเวลาที่กลับมาเข้ากลุ่มอีกครั้งหนึ่ง พอจะนึกภาพออกไหมครับ ทำแบบนี้สลับไปมาเรียกว่าไม่ต้องสนใจ pace ที่เกิดขึ้นบนนาฬิกานัก ให้มีความเป็นอิสระและสนุกกับความเร็วที่ใช้ ประโยชน์ของการฝึกซ้อมประเภทนี้จะได้เรื่องของสรีระวิทยา การทรงตัวที่ดี ความคล่องตัวที่ได้ รวมไปถึงความเร็วที่จะพัฒนาขึ้น ไหนจะจิตใจที่แข็งแกร่งขึ้นดังคำที่ว่าจิตใจที่เข้มแข็งมักจะนำพามาซึ่งความสำเร็จ การฝึก fartlek ถือเป็นความฝึกความทนทานระดับสูง ควรจะมีระยะเวลาห่างจากการฝึกซ้อมในรูปแบบ interval ประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นตัวจากความเมื่อยล้าสะสม และร่างกายของคุณจะพร้อมใน period ถัดไป คนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดเกี่ยวกับ fartlek ต้องทำความเข้าใจแบบนี้ครับ Fartlek ไม่เหมือนกับ tempo interval ไม่เหมือนกับ fartlek interval เป็นการฝึกความเร็วที่กำหนดปริมาณการฝึกความเข้มข้นและเวลาพักเอาไว้อย่างชัดเจน tempo เป็นการฝึกด้วยความเร็วแบบต่อเนื่องอย่างน้อยประมาณ ยี่สิบ นาที ความรู้สึกจะเป็นรูปแบบเหนื่อยไม่สุดแต่หยุดไม่ได้ เราสังเกตได้จากการ talk test ที่เกิดขึ้นณเวลานั้น รูปแบบความอิสระของ fartlek run ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามนะครับ รูปแบบ fartlek run นะครับจากคุณแชมป์ธนพัฒน์นะครับ ว่าจะมีความเฉพาะเจาะจงยังไงลองไปติดตามกันครับ
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาวิ่ง fartlek กันจริงๆนะครับอย่างที่โค้ชได้อธิบายไปแล้วนะครับว่า fartlek คือการซ้อมในรูปแบบของ speed play หรือการทำความเร็วที่อิสระไม่จำเป็นจะต้องมีรูปแบบ หรือยึดติดกับตัวเลขของความเร็ว pace หรือแม้กระทั่งของนาฬิกามากนักนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาลงวิ่ง fartlek จริงๆ เพื่อเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองวิ่งได้ทดลองวิ่งกันดูนะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ warm up ประมาณ สิบ นาที อาจเป็นการวิ่งแบบเร่งความเร็ว ห้าสิบ เมตร สัก สิบ เที่ยว เพื่อให้ร่างกายตื่นตัวและคุ้นกับการวิ่งทำความเร็ว ตามด้วย Fartlek Training โดยวันนี้ผมจะกำหนดมาเป็นกรอบเวลาช้าสลับเร็วแบบนี้นะครับ เก้าสิบ วินาทีเร็ว เก้าสิบ วินาทีแบบปานกลางจำนวน สอง รอบ หกสิบ วินาทีแบบเร็ว หกสิบ วินาทีแบบปานกลางจำนวน สี่ รอบ สามสิบ วินาทีเร็ว สามสิบ วินาทีแบบปานกลางจำนวน สี่ รอบ และให้ทำย้อนกลับ ให้เป็นลักษณะของพีระมิดนะครับ โดยในช่วงของการวิ่งเร็ว ประมาณความเร็วกับการวิ่ง ห้า กิโลเมตรที่เร็วที่สุดของคุณ ตามความรู้สึก และในระดับปานกลางที่ความเร็วประมาณการวิ่งมาราธอน ที่คุณยังรู้สึกเหนื่อยอยู่ แต่สามารถควบคุมและ Recovery เตรียมพร้อมสำหรับเซตต่อๆไปได้ สุดท้ายกับการวิ่ง cool down ช้าๆ สลับการจ็อกกิ้งเบาๆ อีกประมาณ สิบ นาที อย่างไรก็ตาม คุณสามารถกำหนดรูปแบบ fartlek ของคุณเองได้ ให้คุณลองวิ่งให้สนุกไปกับเส้นทาง หรือบรรยากาศรอบๆ ยกตัวอย่างเช่น กำหนดเป็นระยะทาง เช่นการวิ่งเร็วไปถึงต้นไม้ต้นนั้น สลับการวิ่งช้าไปถึงเสาไฟต้นนี้เป็นต้น ที่นอกจากได้ฝึกเรื่องความเร็วแล้ว ยังทำให้คุณได้สนุกกับการวิ่งอย่างอิสระอีกด้วย
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ Fartlek Training นะฮะสำหรับผมนะครับถือว่าเป็นการฝึกซ้อมความเร็วที่อิสระเลยนะครับแล้วอยากให้ทุกคนลองดูนะครับ ถ้าคุณกล้านะครับแสดงว่าคุณพร้อมถ้าคุณพร้อมเราลงมือทำไปด้วยกันครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ Optima Bike ด้วยนะครับเราจะได้มีคลิปแล้วก็มีคอนเทนต์ดีๆมาฝากทุกท่านนะครับสุดท้ายนี้นะครับฝากกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปนะครับ